ทำไมซื้อ silver ถึงเสีย VAT 7%แต่ทองคำไม่ต้องเสีย แล้วในต่างประเทศต้องเสียเหมือนกันหรือเปล่า ที่สำคัญรู้ไหมครับว่าตอนนี้มีบางประเทศเริ่มสะสม silver ในระดับธนาคารกลางแล้วด้วย ในไทยทองคำถูกมองว่าเป็นเงินตราสากลและเป็นสินทรัพย์ลงทุนครับ เลยได้รับการยกเว้น VAT แต่ silver ยังถูกมองว่าเป็นสินค้าอุตสาหกรรมเหมือนกับวัตถุดิบทั่วไป เวลาซื้อ silver ก็เลยต้องบวก VAT 7%ครับ ในต่างประเทศหลายที่ก็เก็บเหมือนกัน บางประเทศเก็บสูงถึง 19-25%เลย แต่ก็จะมีบางประเทศที่ยกเว้นภาษีสำหรับ Silver Investment Grade 99.9%ขึ้นไปครับ เช่นที่สิงคโปร์และออสเตรเลีย เลยทำให้การซื้อขายทำได้คล่องกว่า ดังนั้นการลงทุน silver ในไทยอาจจะไม่เหมาะกับการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ เพราะต้องรอให้ราคาขึ้นเกิน 7%เราถึงจะคุ้มทุน ส่วนทองคำที่ถูกยกเว้นภาษีแทบจะทุกที่เลย ก็เพราะธนาคารกลางทั่วโลกถือทองเป็นทุนสำรองของประเทศ แต่ silver ยังไม่ค่อยถูกถือในระดับนั้น เนื่องจากยังมองว่าเป็นโลหะอุตสาหกรรมมากกว่าสินทรัพย์ทางการเงิน แต่ล่าสุดก็มีข่าวว่าธนาคารกลางรัสเซียเริ่มซื้อ silver เข้าเป็นทุนสำรองแล้ว อาจจะเป็นสัญญาณว่า silver กำลังถูกยกระดับให้มีบทบาททางการเงินมากขึ้นครับ สรุปคือถ้าเราพูดถึง silver เราจะต้องเข้าใจใน 3 มิตินี้ครับ ภาษีมูลค่าเพิ่ม ความแตกต่างระหว่างประเทศ และสถานะในสายตาของธนาคารกลางทั่วโลกครับ ถึงจะเห็นภาพว่า silver ไม่ใช่แค่โลหะธรรมดา แต่กำลังเป็นเรื่องใหญ่ในเศรษฐกิจโลกครับ และล่าสุด silver ก็ได้ทำราคาสูงสุดใหม่ในรอบ 14 ปีแล้วครับ